ต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สอง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เปิดโอกาสให้นักเรียนระดับมัธยมปลายจากทั่วประเทศ เข้าร่วมกิจกรรมภายใต้โครงการ ซี อาร์ เอ Open House ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เปิดบ้านแนะแนวศึกษาต่อสายวิทยาศาสตร์สุขภาพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนที่มีความมุ่งมั่นในการศึกษาต่อสายแพทยศาสตร์ พยาบาลศาสตร์ และสายวิทยาศาสตร์สุขภาพ ได้ฝึกทักษะ แบ่งเป็นฐานการเรียนรู้หลากหลายสาขาทางการแพทย์ และได้เยี่ยมชมศูนย์การรักษาที่มีความเป็นเลิศ สร้างความมั่นใจในศักยภาพของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อันเป็นแหล่งฝึกปฏิบัติของนักศึกษาสายวิทยาศาสตร์สุขภาพ ซึ่งนักเรียนที่มาร่วมกิจกรรมจะได้สัมผัสกับเทคโนโลยี เครื่องมือนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ทันสมัย ทัดเทียมมาตรฐานสากล ตลอดจนเป็นการสร้างความสัมพันธ์ภาคีเครือข่าย ร่วมกับสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาทั่วประเทศ
กิจกรรมครั้งนี้ก็เป็นกิจกรรมในวันที่สองนะฮะของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะฮะเป็นการ Open House ให้แก่น้องๆนักศึกษาไอ้นักเรียนมัธยมตอนปลายนะฮะที่จะก้าวในเรียนในชั้นอุดมศึกษานะครับ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เองก็จัดอยู่สอง session คือ session แรกเนี่ยก็เป็นการเปิดนะฮะให้ได้รับทราบถึงหลักสูตรต่างๆของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์อย่างเช่นคณะแพทย์นะครับหลักสูตรแพทยศาสตร์ศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์นะครับหลักสูตรเทคโนโลยีสุขภาพหลักสูตรวิทยาศาสตร์นะครับเป็นต้นสำหรับในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะเป็นฐานทางการแพทย์หมายความว่าทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เองเนี่ยก็เปิดนะฮะให้น้องๆนักเรียนนะฮะได้มีโอกาสได้มาสัมผัสนะครับในส่วนของบริการทางการแพทย์นะครับซึ่งมีตั้งแต่พื้นฐานนะครับอย่างเช่นในการดูในการฝึกปั๊มหัวใจนะฮะหรือในเรื่องของดูการตรวจของเอ็กซเรย์หรือศูนย์หัวใจหรือ หรือเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับอย่างเช่นในห้องผ่าตัดนะก็จะเห็นนะห้องปฏิบัติห้องผ่าตัดนะฮะหรือที่เราเรียกห้องสะอาดหรือ clean room เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับได้มีการจำลองให้เห็นห้องผ่าตัดแล้วก็ทีมผ่าตัดทีมวิสัญญีนะฮะและตัวน้องก็สามารถเข้าไปนะฮะได้เรียนรู้ตรงนั้นด้วยแล้วก็ศูนย์วินิจฉัยชั้นสูงอย่างเช่นเครื่อง เพท สแกน หรือศูนย์ไซโคตรอน เพท สแกน แห่งชาตินะฮะซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นตัวเทคโนโลยีในการตรวจโรคมะเร็งนะครับว่ามีความกระจายไปอย่างไรบ้างนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งสิ่งที่เราอยากให้นักเรียนต่างๆได้ดูเนี่ยการวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนที่เป็นการ มีอาชีพ นะฮะในการบริการให้ผู้ป่วยยกตัวอย่างเช่นเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นเภสัชกรเป็น กายภาพบำบัดนะฮะนะฮะเวชศาสตร์ฟื้นฟู นะฮะหรือนักปฏิบัติการฉุกเฉินแต่ขณะเดียวอีกมุมมองหนึ่งเนี่ยนะครับ วิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยสามารถเป็นฝ่ายที่สนับสนุน ยกตัวอย่างเช่นถ้าเขาได้สัมผัส นะได้เรียนรู้ของเทคโนโลยีเครื่องต่างๆที่เราเอามาใช้ในการตรวจรักษาเนี่ยน้องๆอาจจะมีไอเดียว่าตัวเองอาจจะมีความ นะชอบนะในเรื่องของวิศวการแพทย์นะครับไปสามารถคิดค้นเครื่องมือต่างๆยิ่งในปัจจุบันเนี่ยเรามีปัญญาประดิษฐ์ตัวนี้ก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะในการที่เอามาใช้ในการประเมินผลหรือตรวจรักษาคนไข้ครับ เราการจัดเนี่ยนะฮะเราจะมีทีมผู้เชี่ยวชาญนะฮะแล้วก็ทีมหน้างานเนี่ยเข้ามาพาให้ชม เรามีข้อจำกัดอยู่ นะนิดเดียวก็คือว่าเรามีพื้นที่หลายอาคารนะในเวลาที่จำกัดเพราะนั้นก็ต้องแบ่งนะเป็นรูทต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนนะฮะก็จะได้ชมนะประมาณสอง station นะฮะสอง station ใหญ่แต่ว่ามี station ย่อยภายในเพราะฉะนั้นในวันนี้คงไม่ได้มีโอกาสดูได้ทุกครั้งนะครับตรงนี้แต่ก็จะทำให้เกิดนะฮะมีไอเดียหรือความคิดที่จะนำไปประยุกต์แล้วก็เอามาประกอบการตัดสินใจ ว่าน้องๆเนี่ย ชอบสายวิทยาศาสตร์การแพทย์ไหมแล้วจะชอบ สาขาวิชาแบบใดนะฮะเป็นคนปฏิบัติหน้างานหรือนะฮะเป็นคนที่เป็น ที่อยู่เบื้องหลังในด้านเทคโนโลยีการทางการแพทย์ครับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยซึ่งเป็นตามปณิธานของพระองค์ท่านกรมพระศรีสว่างควัฒน์เนี่ยท่านอยากให้ ทุกชีวิตนะฮะ มีได้รับการดูแลรักษาทางการแพทย์หรือวิชาการหรือเรื่องวิจัยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือการที่จะสื่อให้ นักเรียนนะฮะมัธยมปลายซึ่งในอนาคตจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติเนี่ย ได้มีความรู้ความตระหนักนะฮะแล้วก็มีความคิดนะที่จะเป็นคนที่พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้เกิดความมั่นคงทางการแพทย์ต่อไปครับโดยส่วนใหญ่เราคงจะต้องดูจากรุ่นที่แล้ว ในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับความชื่นชม นะครับนะจากน้องๆว่าได้มาสัมผัส นะกับ ชีวิตการทำงานที่แท้จริงได้มาสัมผัสกับเครื่องมือนะฮะหรือมาสัมผัสพื้นที่หรือบรรยากาศที่แท้จริงที่ใกล้เคียงเพราะโดยส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเป็นผู้รับบริการเนาะแต่ในครั้งนี้เป็นมุมมองของคนที่สนับสนุนหรือโค้ชโดยทีมที่เป็น ทีมที่ให้บริการ นะฮะแล้ว ทางทีมงานเองเนี่ยพยายามปรับรูปแบบ นะครับให้ ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นวันนี้ก็มีแสดงเหตุการณ์สถานการณ์ฉุกเฉินให้ให้ชมกัน นะครับซึ่งในปีถัดๆไปเราก็คิดว่าจะนำข้อคิดเห็นต่างๆของน้องๆนักเรียนทั้งหลายหรือผู้ปกครองเนี่ยไปพัฒนาเพื่อให้นะตอบโจทย์นะฮะของน้องๆเหล่านั้นครับหน้าที่หลักเรานะฮะคือเรื่องของการให้บริการทางการแพทย์ ขั้นสูง นะครับที่มีมาตรฐานทางการแพทย์แต่เช่นเดียวกันครับ นะภารกิจที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของสนับสนุนการศึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นพื้นที่นะฮะสำหรับ น้องๆนะฮะนักศึกษาหลักสูตรสายการแพทย์ นะครับของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เองในการที่จะเข้ามาฝึก นะอบรมนะฮะแล้วก็ สร้างสมประสบการณ์จากพี่ๆนะครับเช่นเดียวกันครับ นะในในส่วนที่เรามีพื้นที่ นะฮะยังว่างเนี่ยเราก็ยินดีสนับสนุนนะนักศึกษา นะฮะของอื่นของสถาบันอื่นๆที่ได้รับการติดต่อมาอย่างเช่นเราก็มีน้องทางด้าน เภสัชน้อง หลักสูตรเภสัชเภสัชศาสตร์นะครับหรือหลักสูตรด้านกายภาพบำบัดอย่างเงี้ยครับติดเข้ามาอยู่เป็นระยะครับ เรามีนโยบายสนับสนุนเต็มที่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในในแบบที่ตามรูปแบบหมายความว่าเป็นช่วงที่เป็น rotation ที่น้องๆนะจากสถาบันการศึกษาอื่นๆนะประสานเข้ามาถ้าเรามีนะฮะช่องนะฮะหรือมีสถานที่เรายินดีเช่นเดียวกันครับเราก็ยังเปิดให้น้องๆนะครับได้มีประสบการณ์กับการเป็นจิตอาสานะครับเพราะการเป็นจิตอาสาเนี่ยจะบ่มเพาะจิตใจของน้องๆให้สามารถ รับรู้นะฮะถึงคนที่เขามารับบริการเนี่ยว่าเขามีความทุกข์ยากอย่างไร แล้วตรงนี้ก็จะได้เห็นของจริงเพราะว่าน้องๆเองก็จะสามารถสังเกตนะฮะจากผู้เข้ามารับบริการซึ่งส่วนใหญ่ก็จะโชคร้ายเจ็บป่วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะบ่มเพาะนะทำให้จิตใจเขามีความอ่อนโยนแล้วก็เห็นใจผู้อื่นแล้วก็เราเชื่อว่าเขาก็จะเป็นกำลังของสังคมที่จะจรรโลงนะคุณความดีพวกนี้ต่อไปครับคือ คืออยากให้น้องได้รับทราบ นะฮะและได้ตระหนักและได้รู้ว่าอ๋อ พี่ๆหรือผู้ปฏิบัติงานทางด้านการแพทย์เนี่ย นะครับเขาจะต้องมีจรรยาบรรณเขาจะต้องมีความเสียสละระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ก็เห็นประโยชน์ของคนป่วยและสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้น้องๆดูตรงนี้นะฮะนอกเหนือจากในเรื่องของเครื่องมือเครื่องไม้ ขณะเดียวกัน เครื่องมือเครื่องไม้เนี่ยนะครับนะฮะทางการแพทย์เนี่ยอยากให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็น ผู้ที่ ประดิษฐ์ขึ้นมาเองสร้างขึ้นมาเอง แล้วก็เป็นไปได้ก็ส่งออก เราคงจำตอนช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ ว่าเวลาที่มันเกิดความต้องการพร้อมกันมาทั้งหมดเนี่ย เราเองมีความเดือดร้อน เพราะว่าเราต้องไปใช้ นะฮะทรัพยากรจากที่อื่นที่ผลิต เพราะฉะนั้นถ้าบางอย่างเราสามารถผลิตได้เอง โดยคนของเราเองซึ่งมี ความคิดที่จะเป็นผู้ผลิตแทนที่จะเป็นผู้ใช้อย่างเดียวเหนือในอดีตเนี่ยก็จะทำให้ประเทศชาติเรามั่นคงและก็ยั่งยืนได้ครับ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยนะครับได้ ทุ่มพระวรกายทุ่มทั้งด้านจิตใจของท่านเนี่ยในในการที่ทำให้สถาบันแห่งนี้เป็น นะฮะ ที่พึ่งแห่งหนึ่งของการศึกษาการวิจัย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากนะฮะน้องๆให้รับพิจารณานะครับ เพราะว่าถ้าท่านมาที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นคณะต่างไหนไม่การแพทย์พยาบาล นะครับวิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีสุขภาพเนี่ย ท่านจะไม่ผิดหวัง เพราะราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เองนอกจากเป็น มี ในเรื่องของหลักสูตรแล้วเนี่ยยังเป็นหลักสูตรที่นะครับต่างกับหลักสูตรที่เป็น formal ต่างอื่น เพื่อจะได้ตอบโจทย์ของสังคมในปัจจุบันครับ